เช็คลิสต์สุขภาพดี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นยังไง JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย การดูแลตัวเองค่ะ สุดท้ายเนี่ยเราก็ย้อนกลับมาที่ back to basic เลยค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรสรรหาทุกวิถีทางยังไง สุดท้ายทุกการทำอะค่ะ ก็ย้อนกลับมาด้วยเรื่องเดิมก็คือ สี่ หัวข้อค่ะ อย่างแรกเลยก็คือต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างที่สองก็คือเราจะต้องทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ อย่างที่สามคือเราจะต้องออกกำลังกาย อย่างที่สี่คือเราจะต้องไม่เครียดสี่เรื่องนี้เป็นสี่หัวข้อหลักๆเลยค่ะ ที่เราจะต้องคอยดูแลตัวเองตลอดเวลาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คราวนี้เราก็ค่อยไปดูนะคะในรายละเอียดว่าเรื่องไหนเราทำได้เรื่องไหนเราทำไม่ได้อะไรยังไง ซึ่งจริงๆพูดเหมือนง่ายค่ะ แต่เวลาทำจริงๆให้ได้ตามสี่หัวข้อแล้วให้ได้สุขภาพดีเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะฉะนั้นให้เราลงไปดูในดีเทล และถ้าเราไม่แน่ใจตรงไหนให้เราทักกันเข้ามาถามได้เลย ว่าเรื่องนี้ทำไม่ได้เพราะเหตุนี้เหตุนี้เหตุนี้ เรื่องนี้ทำไม่ได้เพราะเหตุนี้แบบนี้สามารถถามกันเข้ามาได้จ๋าจะสามารถให้คำตอบในเรื่องนี้ได้ทุกๆอย่าง แต่ จ๋ามาพูดแทบตายแบบนี้ค่ะ สุดท้ายอะค่ะทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าไม่ได้เริ่มต้นค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรากำหนดได้แล้วค่ะ วันเริ่มต้นว่าเราอะค่ะอยากสุขภาพดีเมื่อไหร่ดี ถ้าเราอยากให้ปีใหม่เนี้ยค่ะ เป็นปีใหม่ของการที่เราจะมาดูแลสุขภาพอะค่ะ แนะนำให้เราทำยังไงก็ได้ ให้เราเริ่มต้นให้ได้ภายในปีใหม่นี้ให้ได้ เคล็ดลับของจ๋าค่ะ ส่วนใหญ่จ๋าก็จะติดข้างฝาบ้านค่ะ ติดมันทุกที่เต็มบ้านเลย ให้มันรู้ว่าแบบเราต้องการอะไร อย่างเช่น ใส่ไปเลยค่ะว่าจ๊ะจ๋าต้องมีสุขภาพดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าติดไปเลยค่ะ เริ่มได้แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อะไรแบบนี้ค่ะ ลองทำดูนะคะ เพราะจุดสำคัญมันคือช่วงเริ่มต้นของการทำทุกอย่าง ส่วนทำไปแล้วอะค่ะ เดี๋ยวจะมีจ๋าคอยอยู่เป็นเพื่อนร่วมทางของทุกคนแน่ๆเลยค่ะ กด follow จ๋าเอาไว้นะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยมีสุขภาพดีทั้งประเทศค่ะ